เราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบในตัวของกันชนใหม่กับกระจังใหม่ และแถบด้านบนอยู่ที่กันชนครับ กันชนมีการเปลี่ยนแปลง จากที่เราเคยเห็นเป็นสีดำนะครับ เงาเงาหรือสีดำใหญ่ๆ ตรงแถบด้านล่าง คราวนี้เรามาดูว่าการพับเบาะสามารถปรับเอนราบแบบนี้เป็นแนวแฟลตได้เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect.
และคลิปนี้ครับมาถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ New Honda City Hatchback ใหม่ นี่คือรุ่น SV ครับ แต่สิ่งที่เราทำมาให้ดูคันนี้นะครับ นี่คือในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ หน้าตาจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยครับ
Got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you.
และจุดหลักๆนะครับที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือหน้าตาของเขานะครับในเรื่องของกันชน ในเรื่องของกระจังเหมือนที่เราพาทุกคนไปดูหลายๆรุ่นเมื่อกี้นี้เลยนะครับรุ่นย่อยของเขาเราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบในตัวของกันชนใหม่กับกระจังใหม่ และแถบด้านบนนะครับที่ทุกคนเห็นเป็นสีเงินเนี่ยถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น มันดูเฉี่ยวมากกว่าเดิม จากตอนแรกที่ออกแบบมาเป็นแบบเหลี่ยมๆตัดๆแต่คราวนี้เนี่ยมันจะดูมีความเพียวมากขึ้นโลโก้ตัว H แต่ในรุ่นนี้นะครับกระจังเป็นสีดำด้านนะครับไล่ลงมาถึงตัวกันชนด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน และขอบมุมตรงนี้สังเกตดีๆนะครับในรุ่นนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับคราวนี้เราไล่มาดูไฟกันซะหน่อยนะครับไฟมันมีอะไรบ้าง ไฟในรุ่นนี้นะครับในตัว S Plus SV แต่เราไม่มีในรุ่นเริ่มต้นให้ทุกคนได้ดูนะครับเราก็มาดูในรุ่นเริ่มต้นของ SV จะให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์จะต่างกันนะครับในตัวของ RS จะเป็น แอล อี ดี แบบ Multi Reflector เราจะเห็นไฟนี่ร้อนมากนะครับ เพราะว่ามันไม่เป็น แอล อี ดี เป็นแบบหลอดแบบไฮโดรเจนสีเหลืองนะครับ มาแบบนี้ ไฟเลี้ยวมาแบบนี้ ไฟ fog lamp ในรุ่น SV ไม่ได้ให้มา แต่เบ้าถูกออกแบบมาใหม่ นี่คือกันชนแบบใหม่ที่ถูกออกแบบขึ้นมา เราจะเห็นมีไฟ daytime นะครับ ซึ่งไฟ daytime จะเป็นแบบเดียวกันทุกรุ่นนั่นเอง และนี่คือโฉมหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงจนน่าสนใจมากขึ้น คราวนี้เราไล่มาดูด้านข้างครับ และเราดูมิติตัวรถนะครับ ต้องเห็นว่าลักษณะของตัวรถเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นนัยสำคัญมากเลยนะครับ มันก็จะคือมีหน้ากับหลังใหม่ ตั้งแต่กันชนหน้าถึงกันชนหลังเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ และความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ที่น่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องของ ground clearance ground clearance ในรถรุ่นนี้นะครับจะมี ground clearance อยู่ที่นะครับ ห หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งจะมีความเตี้ยพอสมควรมากกว่าในตัวของ อาร์ เอส อาร์ เอส จะมีความสูงกว่านี้นะครับ คราวนี้เรามองครับจุดหนึ่งอีกอันหนึ่งในรุ่น เอส วี ที่เปลี่ยนไปนั่นคือเรื่องล้อ ล้อที่ให้มานะครับเป็นขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมกับยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า จุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือ up size ของแก้มยางขึ้นมาจาก ห้าสิบห้า มาเป็น หกสิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นั่นเอง ช่วงล่างด้านหน้านะครับยังให้มาเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ด้านหลัง Torsion Beam Disc Brake มาให้ ในรุ่นนี้จะเป็น Disc Brake ด้านหน้า มาดูล้อหลังนะครับที่ให้มานะครับ ด้านหลัง Torsion Beam แต่ยังไม่ได้ให้เป็น disc นะครับ disc จะมีเฉพาะในตัวรุ่นที่เป็น e:HEV อันนี้ยังเป็นดรัมเบรกมาให้อยู่นะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร คราวนี้เรามาดูด้านท้ายครับ เข้ามาดูด้านท้ายนะครับ จุดเปลี่ยนแปลงหลักของเรานะครับ อยู่ที่กันชนครับ กันชนมีการเปลี่ยนแปลง จากที่เราเคยเห็นเป็นสีดำนะครับ เงาเงาหรือสีดำใหญ่ๆ ตรงแถบด้านล่าง คราวนี้เขาเพิ่มการตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถครับอ่ามันดูทำให้ตัวรถมีความกว้างมากขึ้น และดูลงตัวมากขึ้นกว่าแต่ตัวเดิมนะครับ คราวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้น ชุดไฟยังเหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นว่านี่ครับ VTEC Turbo นะครับ เส้นไฟ Light Guiding มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นหลอด แล้วก็ไฟถอย หลักๆประมาณนี้ สปอยเลอร์ด้านบนหลังคา ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ก็ถูกออกแบบปกตินะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป จะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงคือด้านข้างที่ในตัวของธรรมดาจะเป็นสีดำด้าน ซึ่งในตัว อาร์ เอส จะเป็นสีดำเงาอ่ะแล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ shark fin ที่มีมาให้ คราวนี้ในรุ่นธรรมดาแบบนี้เนี่ย กล้องมีมาให้ไหมนี่ครับ ยังมีกล้องมาให้นะครับสำหรับในตัว เอส วี คราวนี้ฝาท้ายล่ะ ฝาท้ายเป็นไง ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้าครับ ยกขึ้นนะครับ มีโช้คอัพคู่ ห้องสัมภาระ ด้านหลังยังถูกออกแบบเหมือนเดิม ภายในการตกแต่งยังเป็นสีดำ เราไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเป็นยังไงกันบ้าง ในรุ่น เอส วี นะครับ ให้ยางอะไหล่มาครับ ถูกซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็เป็นชุดอุปกรณ์ในการถอดเปลี่ยนล้อนะครับ ในรุ่นนี้มีให้นะครับ แต่ในรุ่นของตัว e:HEV จะไม่มียางอะไหล่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปไปดูข้างในกันครับคราวนี้เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับ นี่คือกุญแจของเขานะครับ มีมาให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ unlock lock แล้วก็มี hold คราวนี้เราสามารถ unlock รถครับแบบนี้นะครับ กุญแจจะเป็นแบบ smart key ให้มานะครับ หรือเราสามารถที่จะแตะเปิดปิดตัวรถได้แบบนี้เหมือนกัน เอาละนี่คือล็อกนะครับ แล้วปุ๊บเปิดเอานะอ่า แล้วเมื่อเปิดครับ นี่นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ เราจะเห็นการออกแบบประตูยังเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้พี่เอกอยากเพิ่มในเรื่องของขอบยางนะครับ ที่จะมีมาให้ อ่า มีมาให้แบบนี้นะครับ ด้านล่างมีมาให้ด้วยนะ มีทั้งตรงนี้และมีทั้งตรงนี้ด้านล่าง สองชิ้นนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ อีกชิ้น และจุดหนึ่งที่มีความรู้สึก เฮ้ย เพิ่งสังเกตว่าในตัว Honda City มีขอบยางแบบนี้มาให้ เฮ้ย อันนี้ครับมันจะทำให้รถมีการเก็บเสียงมากขึ้น อันนี้น่าสนใจไม่เคยสังเกตเลยนะครับว่ามีมาให้นะครับ เอาล่ะเรามาดูภายในกันก่อนนะครับ เวลาเราจำกัดการตกแต่งภายในนะครับในรุ่นนี้นะครับ เอส วี เนี่ยภายในจะมาเป็นโทนสีดำเหมือนกัน แต่จะมีแถบตกแต่งที่เป็นสีเทาครับเพิ่มเติมในตัว RS จะเป็นแถบสีแดงอ่ะมีแค่นี้เลยนะครับ ทุกรุ่นย่อยจะเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาดูครับพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน ในรถรุ่นนี้จะมีระบบ Cruise Control มาให้นะครับ เป็น Adaptive ด้วยนะครับ สามารถจะปรับตั้งระยะได้จะมีสัญลักษณ์นะครับ สามารถกดใช้ในตัว Lane Departure Warning มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็การปรับตั้งนะครับ โอ้โห อันนี้คือดีมากนะครับ แล้วก็พวงมาลัย สาม ก้านหุ้มหนังมาแบบวัสดุแบบเนียน soft touch เลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็หุ้มหนัง stitching นะครับ เป็นแบบด้ายสีขาวแบบนี้มาให้นะฮะ ปุ่ม start รถอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หน้าจอ R Digital อ่ะเดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นจอ ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้วตรงกลางมาให้ คราวนี้เราจะขออนุญาตย้ายมาดูนะครับในตัวหน้าจอกลาง หลังจากที่เราบอกว่าจอ ที เอฟ ที เป็น สี่จุดสอง นิ้วนะครับ คราวนี้จอกลางครับให้มาขนาด แปด นิ้วนะครับอยู่ตรงนี้ พร้อมกับลำโพงที่ให้มาในรถรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สี่ ตำแหน่งนะครับ ก็คือมีที่ประตูหน้านะครับสองข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็นะครับก็จะถามการเชื่อมต่อ ในรถรุ่นนี้นะครับในรุ่นเริ่มต้นแบบนี้จะไม่มีเรื่องของ Honda Lane Watch จะไม่มีในเรื่องของ Blind Spot นะครับบอกแบบนั้นไว้ก่อน แต่แอร์ที่ให้มาเป็นระบบออโต้นะครับมีให้มาครบถ้วน ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเป็น Type A มาให้ทั้ง สอง ช่องนะครับ เอ ซี Outlet ก็มีมาให้ คันเกียร์ล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับที่มีมาให้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับพร้อมกับปุ่ม Econ รูปใบไม้นะครับมีมาให้ แล้วก็มีระบบ Auto Start Stop เราสามารถ off ได้นะครับ เวลาจอดติดไฟแดงมันก็จะดับเครื่องเองนะครับ เราสามารถที่จะ off เขาได้ ส่วนเบรกมือนะครับยังเป็นเบรกมือปกติอยู่นี่อึ๊บนี่ฟังเสียงอ่านะครับที่เท้าแขน ตัวเบาะเนี่ยยังเป็นทรงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง การตกแต่ง trim ภายในเป็น piano black นะครับสีดำเงา แบบนี้นี่คือจุดแตกต่างนะครับ ตัวพวงมาลัยสามารถที่จะปรับสูงต่ำเข้าออกได้อ่าอันนี้มีครบถ้วน ด้านบนมีกระจกมองหลัง แต่เป็นแบบปอกแป๊กนะ ก็โอเคมาให้นะ ไฟด้านบน ไฟเพดาน เป็นหลอดไส้นะ เปิดสักพักนานๆจะร้อนนะครับมนูบ้านบังแดดนะครับที่ให้มานะครับ คนนั่งจะไม่มีกระจก คนขับมีกระจกแต่ไม่มีไฟทั้งคู่นะ เอาตามนี้นะครับเอาคร่าวๆเราไปดูที่นั่งข้างหลังกันต่อครับ และเมื่อเข้ามาดูในเบาะแถวที่ สอง จุดหนึ่งนะครับหลักๆนะครับในรถรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการพับเบาะที่สามารถจะมีการพับเบาะได้หลากหลายนะครับเราสามารถที่จะพับมาเพิ่มพื้นที่ หรือเราสามารถปรับเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกให้มีความสูงมากขึ้น เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เราจะเห็นนะครับว่าโทนภายในเป็นสีดำและพร้อมกับแถบสีเทาแบบนี้มาให้ ซึ่งในตัว RS จะเป็นแถบสีแดง คราวนี้ในรุ่น S Plus กับ เอส วี เนี่ยตัวของ แอร์หลังไม่มีนะครับ แอร์หลังจะไปอยู่ในรุ่น RS นะ จะมีแอร์หลังมาให้ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆดูว่าอยากได้แอร์หลังไหม ก็เพิ่ม budget ขึ้นไป ซึ่งราคาเดี๋ยวเราสรุปตอนท้ายว่าราคารถรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง แต่พื้นที่ภายในอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีความกว้างขวางพอสมควรเลยเห็นไหมครับ ดูดิ ข้างหน้าเป็นเบาะที่พี่เอ๋นั่ง แต่เบาะแถวสองกลับมีความกว้างออกมาเป็นคืบอะแล้วก็ดูพื้นที่ครับนั่งสะดวกสบายมากๆ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาโชว์เรื่องของการพับเบาะกันว่าจุดแตกต่างของเขามีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ เรามาดูว่าการพับเบาะสามารถปรับเอนราบแบบนี้เป็นแนวแฟลตได้เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจ แล้วก็เรายังสามารถที่จะปรับเบาะนะครับ ยกขึ้นนะครับ ให้มันเป็นเพิ่มพื้นที่ในการเพิ่มการวางสัมภาระที่เป็นทรงสูงเห็นไหมครับ การพับเบาะสามารถทำได้หลากหลาย และนี่คือตัวอย่างในการพับเบาะซึ่งทุกคนคงรู้อยู่แล้ว แล้วเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับเบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับแล้วก็มีเทอร์โบด้วย พร้อมกับอัตรานะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และอัตราแรงบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร เราจะสังเกตนะครับว่า ตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถังน้ำมันยังคงเดิมอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนะครับ แล้วเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ โฉมใหม่หน้าใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวขนาดไหน ราคาทวนย้ำอีกทีนะครับสำหรับในตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ สาม สูบ คันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าคันนี้เนี่ยราคาของเจ้าตัวรุ่น SV อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งในราคาเดิมครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แน่นอนสิ่งที่เพิ่มเติมนอกจากล้อนะครับการตกแต่งหน้ากระจัง สิ่งหนึ่งที่ให้มาก็มีอาจจะมีเรื่องของ Wireless Charger การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าสนใจหรือเปล่าปรับลงมาแบบนี้แล้ว แต่จริงๆ อันนี้ไม่ได้ปรับลงมานะราคาคันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก สี่พัน บาทจากราคาเดิม เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์กันมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เราพาทุกคนมาดูนี้ยังไม่หมด เดี๋ยวเรายังมีอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ไปดูกันครับ
Got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ